ร้องเพลงด้วย ทำหน้าอะไรเนี่ย ทำตาหวานนี่ตาหวานทำไงตาหวาน ตาหวานทำไงตาหวาน ตาหวานทำไง นี่ไหนยิ้มหวานล่ะยิ้มหวานล่ะ ยิ้มหวานทำไง อ่ะร้องเพลงด้วย ร้องเพลงด้วยไหนลุงปูกับคุณพ่อร้องเพลงยังไง ลุงปูกับคุณพ่อร้องเพลงยังไงเนาะ อ่ะยิ้มไปด้วยร้องเพลงไปด้วย ทำตาหวานไปด้วยสิไหนตาหวานทำไง ตาหวานทำไง <laughs> อ่ะร้องเพลงให้แม่ฟังหน่อยอย่าไปจับลูกอย่าไปจับอ่ะ
ได้
หนึ่งสองสาม เอ้าดีดิ อ่ะร้องเพลงไปด้วย บ๊ายบายก่อนถ้างั้นบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายจุ๊บด้วย ทำตาหวานด้วย เดี๋ยวเตโชจะมาร้องเพลงให้ฟังใหม่นะครับจุ๊บจุ๊บด้วย ทำปากจู ยิ้มหวานตาหวานทำไงตาหวาน โอ้ยไปแล้วครับ